ก็มีรายงานกันออกมาแล้วค่ะนะคะมีรายงานกันออกมาว่าในช่วงค่ำเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะประธานองคมนตรีและองคมนตรีไปเยี่ยมครอบครัวผู้บาดเจ็บนะคะจากเหตุการณ์กราดยิงศูนย์เด็กเล็กหนองบัวลำภูค่ะที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและก็มีรายงานออกมานะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันนี้ค่ะจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะเพื่อส่งเยี่ยมผู้บาดเจ็บและให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยจะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะคะที่จังหวัดหนองบัวลำภูเองก็มีการประกาศนะคะให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบว่าในช่วงเวลา 20 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นการส่วนพระองค์นะคะและขณะเดียวกันค่ะถ้าจะไล่เรียงดูกันกับนะคะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งเมื่อวานเองเนี่ยทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะผบ.ตร.ก็ได้แถลงด้วยนะคะว่าทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจะรับนะคะผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะจากเหตุการณ์กราดยิงเอาไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมดนะคะ